ข่าวต่อไปของเราเรียกว่าเป็นข่าว Exclusive เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์นะคะ ที่เราไปเจาะสัมภาษณ์มาได้นะคะคู่แม่ลูกที่หายหน้าหายตาไปนานค่ะสิเรียมกับน้องนนนี่นั่นเองค่ะ
อืม น้องนนนี่นะฮะก่อนหน้านี้บินไปเรียนที่อังกฤษนะครับเขาไปพร้อมกับข่าวลือที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่นะครับ
อืม ใช่
วันนี้ครับแม่ลูกคู่นี้จะมาตอบคำถามกับเราในเรื่องที่หลายคนสงสัยอยู่
ห่างอกพ่อแม่ไปเรียนที่เมืองผู้ดีอังกฤษนานกว่า สาม ปีนะคะ ล่าสุดน้องนนนี่นลนีลูกสาวสุดที่รักวัย สิบหก ปีของคุณแม่ยังสาว แอนสิเรียม ก็อาศัยช่วงปิดเทอมบินกลับมาเยี่ยมบ้านที่เมืองไทยค่ะ และถือโอกาสควงคู่คุณแม่มาโพสท่าถ่ายแบบด้วยกัน เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ให้กับคอลเลคชันใหม่ของดีไซเนอร์ดังนกกรกนก พร้อมอัปเดตชีวิตในต่างแดน รวมถึงเรื่องหัวใจให้ฟังกันด้วยละค่ะ
ก็กลับมาได้สองสามอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความสุขดีค่ะ ชอบ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นม หก ตอนต้นกันยาค่ะ
Year สิบเอ็ด
ค่ะ แล้วก็ปีหน้าก็สอบแล้วก็จบแล้ว
ค่ะ
ได้ไหมคะพี่แอนอยู่เนาะอยู่โน่น
ก็เดี๋ยวนี้โตขึ้นนะคะ ก็หายห่วงไปเยอะ เขาก็เป็นไปตามวัยอะค่ะ มันก็เป็นไปตามวัยจะให้แบบว่าเขาไม่ได้บวชชีพราหมณ์อะเนาะเออก็ก็ต้องมีบ้างก็เป็นไปตามวัยแต่ก็ดูให้มันเหมาะสม
งานนี้แม่ลูกคนดังยังถือโอกาสเปิดใจถึงข่าวลือหนาหูว่าสาเหตุที่ต้องบินด่วนไปอังกฤษเมื่อ สาม ปีก่อนเป็นเพราะนนนี่ตั้งท้อง และหนีไปทำแท้งที่โน่น ว่าไม่ได้ซีเรียสกับข่าวลือสุดเช้านี้ เพราะไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อยค่ะ
จริงๆข่าวก็คือข่าว ข่าวมาจากไหน
เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน เราก็เพิ่งรู้ตอนที่เขาเขียนมาเหมือนกัน
อืม
<laughs> มันไม่จริงมันไม่ใช่ เราก็เลยไม่ได้สนใจมากอะค่ะ
นะคะเหมือนข่าวก็แรงนะ
ก็ข่าวก็คือข่าวอะค่ะ จะให้ทำยังไงได้ก็ถ้าแบบว่า
ค่ะ เราไปห้ามคนอื่นไม่ได้ เขาจะเขียนอะไรก็ได้ตามที่เขาอยากเขียน
อืม
และหลังจากพักผ่อนที่เมืองไทยจนเต็มอิ่มแล้วนะคะ คู่แม่ลูกก็จะบินกลับไปอังกฤษอีกครั้งในเดือนกันยายนค่ะ เพราะหลังจากจบ high school นนนี่ตั้งใจจะเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยที่เมืองผู้ดี และยังไม่คิดจะกลับมาอยู่เมืองไทยค่ะ